แต่พอเปิดกล้องเซลฟี่ใช้งานแล้วปรากฏว่า โอ้โห นึกว่าผมถือโนเกียพวก แปดสามหนึ่งศูนย์ อะไรพวกนี้ มาอยู่ในมือของพวกเราชาว droidsans แล้วครับผมกับ Xiaomi Mix สี่ สมาร์ทโฟนเน้นนวัตกรรม และก็เรื่องของงานคอนเซปต์ดีไซน์นะครับ รอบนี้นะครับมีการพัฒนาตัวของกล้องซ่อนใต้หน้าจอออกมาเป็นที่เรียบร้อย หน้าจอจะสวยใสแค่ไหน เดี๋ยวมา unbox ไปพร้อมกันครับ ระหว่างที่ทำการแกะกล่องครับก็เดี๋ยวขอเล่าเรื่องราวแล้วก็ประวัติของ Xiaomi Mix Series กันก่อนละกันนะครับสำหรับตัวของ Mi Mix นะครับก็ต้องบอกว่ามีต้นกำเนิดกันตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบหก นะครับที่ดีไซเนอร์นะครับฟิลิเป้ สตาร์คได้มาออกแบบให้กับทางเสี่ยวมี่นะครับซึ่งเจ้า Mi Mix รุ่นแรกนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบ bezel-less ก็คือไร้ขอบ สาม ด้าน เพราะว่าส่วนที่เป็นกล้องนั้นถูกย้ายมาไว้ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับเรียกว่าจากตอน teaser ที่เปิดตัวนะครับโอ้โหทุกคนแบบตื่นตะลึงมากเพราะว่าไม่มีกล้องอยู่เลยแต่พอเครื่องจริงออกมานะครับปรากฏว่าแถบด้านล่างมีความหนามากกว่าแล้วก็มีกล้องเซลฟี่ซ่อนอยู่นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของกล้องเสยรูจมูก ซึ่งจริงแล้วครับทางเสี่ยวมี่ก็ไม่ได้ต้องการที่จะเน้นตัวของ Mix Series เป็นพิเศษนะครับเรียกว่าออกแบบมาเพื่อเหมือนกับเป็นคอนเซปต์สมาร์ทโฟนนะครับเน้นผลิตออกมาโชว์เทคโนโลยีไม่ได้เน้นขายซึ่ง Mix ตัวแรกนะครับก็มีการวางขายแบบจำกัดจำนวนครับ Limited Edition แต่ก็มีคนสนใจแล้วก็ซื้อกันไปกันเพียบเลยทีเดียวนะครับ จนตัวของ Mix สองนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้แหละเป็นรุ่นที่มีการเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายแบบจริงจังนะครับหน้าตาดีไซน์จะคล้ายเดิมอยู่เหมือนกันเพราะว่า ลักษณะของกล้องเซลฟี่และขอบจออยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมส่วนตัวบอดี้เซรามิกก็เพิ่มความพรีเมียมนะครับผมโดยเฉพาะสีดำนี่มันเงาวาวนะครับสีขาวก็สว่างสวยงามเลยทีเดียว และการเปิดตัวของ Mix สองครับก็เป็นครั้งแรกที่ทาง droidsans ครับได้รับเชิญให้เดินทางไปในงานเปิดตัวของเสี่ยวมี่นะครับเรียกว่าไปสัมผัสเครื่องจริงกันถึงที่จีนเลยทีเดียว แกะมาถึงขนาดนี้เห็นตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับยังไงต่อดีเดี๋ยวขอเล่าอีกนิดนึงแล้วกันจะจบอยู่แล้วนะครับตัวของ Mix สามนะครับในปี สองพันสิบแปด อันนี้ผมแอบเครื่องนิดนึงก็คือคอนเซปต์ของตัว Mix ก็คือหน้าจอที่สวยงามไม่มีรูกล้องใช่ไหมครับแต่รอบนี้เรื่องของตัวบอดี้ที่เป็นแบบสไลด์นะครับผมว่ามันลดความพรีเมียมมันดูแบบแปลกๆไปนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวบอดี้โดยรวมผมว่าไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักส่วนเรื่องของการวางจำหน่ายนะครับตัวของ Mix สอง นั้นเปิดตัวแบบ global นะครับแล้วก็ในไทยก็มีนำเข้ามาวางขายด้วยส่วนตัวของ Mix สาม นั้นเป็นรุ่นแรกที่มีการเปิดตัวในไทยนะครับและก็แน่นอนว่าวางขายในไทยด้วยเช่นกันแล้วก็มาถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับกับ Xiaomi Mix Alpha เรียกว่าเป็นรุ่นแรกเลยที่สามารถทำตามปณิธานของทางเสี่ยวมี่ได้สำเร็จ ก็คือเป็นแค่คอนเซปต์สมาร์ทโฟน ผลิตออกมาแล้วไม่ได้มีการวางจำหน่ายเลยนะครับผม เพราะว่าตัว Mix Alpha นั้นมาพร้อมกับหน้าจอแบบใหม่ก็คือ Surround Display โค้งไปถึงด้านหลังตัวเครื่อง มีแถบกล้องอยู่เล็กๆแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมีการไปเปิดตัวแล้วก็โชว์ตัวนะครับหลายพื้นที่หลายประเทศมากๆ ในไทยก็มีเอามาโชว์ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีใครได้จับเครื่อง เพราะมันอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม ตั้งโชว์ไว้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเห็นนวัตกรรมนะครับ ส่วนของตัวหน้าจอ Surround Display ที่หมุนพันรอบเครื่องอยู่นั่นเอง เอาจริงๆผมว่าทางเสี่ยวมี่ก็อยากจะวางจำหน่ายแหละนะครับ แต่ว่าเหมือนกับมีปัญหาหลายๆอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ เรียกว่าหลังจากเปิดตัวนะครับ ช่วงเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า นะครับ ยาวมาจนทั้งปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ไม่สามารถจะวางจำหน่ายได้ เดาว่าช่วงเวลานั้นน่ะทางทีมของเสี่ยวมี่เองก็พยายามพัฒนาแล้วก็พยายามจะเข็นออกมาอยู่นะครับ แต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จครับ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Mix Series ที่หลายคนรอคอยก็กลับมาแล้วภายใต้ชื่อใหม่ ไม่มีคำว่ามีอีกแล้ว เพราะว่ามันคือ Xiaomi Mix สี่ มาดูกับจุดขายของเขาก่อนเลยครับ กับตัวของหน้าจอนะครับ Camera Under Panel หรือว่า คัพ นั่นเอง เปิดมาเลยนะครับ นี่ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าส่วนด้านบนของจอภาพ ที่ปกติแล้วควรจะมีรูกล้องนะครับ ตอนนี้ มันได้อันตรธานหายไปแล้ว นี่คือเนียนเลย นะครับ ไม่เห็นเป็นรูเป็นจุดเป็นพิกเซล เรียกว่ามีความแตกต่างจากฝั่งของ Samsung Galaxy Z Fold สาม พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งจากเครื่องที่แกะออกมาจากกล่องนะครับ เราจะเห็นว่าตัวฟิล์มกันรอยที่แปะเอาไว้เนี่ยยังมีการเจาะส่วนของรูกล้องหน้าเอาไว้อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราลอกฟิล์มออกไปนะครับ อันนี้คือจะมองไม่เห็นกล้องจริงจังเลยแน่นอนนะครับ เพราะว่าการออกแบบตัวของพาเนลหน้าจอนั้นทำออกมาได้เนียนมากๆครับ กลบส่วนของกล้องได้มิดชิดเลยทีเดียว ถ้าเกิดลองปิดหน้าจอเป็นสีดำ เอาจริงๆก็ ต้องหามุมส่องครับ ถึงจะเห็นว่าเฮ้ยมีรูกล้องซ่อนอยู่นะ นอกจากการซ่อนกล้องไว้ใต้หน้าจอนะครับ ขอบรอบข้างตัวเครื่องก็บางเฉียบทั้งสี่ด้านนะครับ เรียกว่าเป็นมือถือหน้าจอเต็มอีกรุ่นหนึ่ง ส่วนตัวบอดี้นะครับ ก็ยังเป็นเซรามิกนะครับ สวยงาม แล้วก็อาจจะมีรอยนิ้วมือติดได้ง่ายหน่อยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนักของตัวเครื่องที่ถึงแม้ว่าทางเสี่ยวมี่บอกว่ารอบนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนมาใช้เซรามิกแบบใหม่ มีความเบากว่าเดิม แต่ยังทนทานเท่าเดิมนะ ปรากฏว่าพอเวลาจับถือนะครับ ตัวผิวเซรามิกมันมีความลื่นอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับดูดิ ผมถือแบบนี้นะ มันไม่ค่อยไหลลงไหลลงไหลลงอ่ะ คือถ้าจับแน่นแล้วนะ จับขึ้นอีกนิดนึงนะ มันก็จะยังไหลอยู่ดีนะครับ นอกจากว่าต้องแบบกำเลยอ่ะ อันนี้จะไม่ไหลนะครับ เนี่ยแค่ถือประมาณนี้เหมือนถือใช้งานทั่วไปอ่ะด้วยน้ำหนักของมันอ่ะมันจะค่อยๆไหลลงมาแบบช้าๆ เออนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูของในกล่องก่อนนะครับว่า Mix สี่ รอบนี้มีอะไรมาให้บ้าง ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นก่อนๆนะครับของ Xiaomi พวกตัวท็อปเนี่ยเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น Mi สิบเอ็ด Mi สิบเอ็ด Ultra นะครับมาในกล่องแบบ slim แต่ว่าสำหรับ Xiaomi Mix สี่ นะครับมากับกล่องแบบ Full Size นะครับคาดว่าน่าใช้ของแถมมาครบแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูกันเปิดออกมาฟึบชั้นแรกครับก็เห็นว่านี่ไงมีทั้งตัวอะแดปเตอร์นะครับสาย ยู เอส บี ซี แล้วก็เคสมาให้ด้วยอันนี้กันลื่นแน่นอน <laughs> เดี๋ยวมาดูทีละชิ้นแล้วกันนะครับอ่ะเริ่มจาก ยู เอส บี ก่อน อันนี้ก็จะเป็นแค่สาย ยู เอส บี อ๋อตัวนี้เขาจะมีเขียนมาด้วยว่ามีทั้ง ยู เอส บี แล้วก็ตัว SIM ejector นี่ก็ออกมานะครับนี่ครับสาย ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นแบบไหนว่าเป็น Type C to A นะครับนี่เป็น Type C to A นะครับ แล้วก็มีตัวจิ้มถาดซิมนะครับอยู่นี่ แล้วก็ตัวแปลงนะครับ Type C เป็นหูฟัง สามจุดห้า ส่วนอะแดปเตอร์ที่แถมมาในกล่องนะครับโอ้นี่ไง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับอะแดปเตอร์จัดเต็มทีเดียวนะครับคือชาร์จได้แค่ไหนก็จัดไปเลยนะครับ กับหัวชาร์จแบบหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์โอ้โหใหญ่บิ๊กบึ้มหนาเลยทีเดียวครับนี่ แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นตัวเคสอ่ะเป็นเคสซิลิโคนนะครับแบบนี้อ่าเอาไว้ป้องกันนะครับกันเครื่องลื่นไง ปั๊บเรียบร้อยแล้วนี่ครับ Mix สี่ อุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดก็เท่านี้เลยครับสำหรับสเปคของ Xiaomi Mix สี่ นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอครับขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ AMOLED พร้อมกับ Camera Under Panel นะครับผมซ่อนกล้องไว้ใต้หน้าจอเรียบร้อย ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับอัตรา refresh อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ส่วนเรื่องสีสันความแม่นยำในการแสดงผลไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ารองรับการแสดงผลสีถึง สิบ บิตด้วยกันนะครับและก็ยังมี Contrast Ratio ครับสูงถึง ห้า ล้านต่อหนึ่งอีกด้วย ผ่านมาตรฐานครับทั้ง Dolby Vision ครับรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus โดยกระจกที่นำมาใช้นะครับในส่วนของตัวหน้าจอนั้นก็เป็น Gorilla Glass Victus แข็งแกร่งแข็งแรงทนทานแน่นอน สเปคภายในนะครับก็มาพร้อมกับชิปเซตตัวท็อปสุดนะครับอย่าง Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด Plus นะครับที่มีการอัพ Clock Speed ของตัว เอ็กซ์ วัน ครับขึ้นไปถึง สาม กิกะเฮิรตซ์ แรมเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผมส่วน ROM ก็เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง สเปคที่เราเอามาทดสอบกันในวันนี้ก็จะเป็นตัวของ แรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก นี่ครับแม้แต่ว่าเป็นหน้าจอสีขาวแบบนี้ครับผมซึ่งตัวของ ซี โฟร์ จะเห็นเลยว่ามีความแตกต่างนะครับในการแสดงผลระหว่างส่วนที่ซ่อนกล้องเอาไว้กับส่วนหน้าจอปกตินะครับแต่ว่าเจ้า Mix สี่ นี่แทบจะเป็นความแตกต่างนะครับ โดยทาง Xiaomi นะครับเลือกใช้เทคโนโลยีในการลดขนาดพิกเซลหน้าจอให้มีความละเอียดสูงมากๆครับระดับ สี่ร้อย พี พี ไอ นะครับบริเวณของส่วนกล้อง เพื่อให้ขนาดพิกเซลตรงนี้นะครับมันสามารถครอบคลุมพื้นที่การแสดงผลตรงส่วนกล้องได้นะครับในขณะเดียวกันก็มีช่องเหลือพอที่ให้มีแสงลอดผ่าน ให้ตัวกล้องหน้าเซลฟี่สามารถใช้งานได้นั่นเอง ซึ่งตัวกล้องเซลฟี่ของ Mix สี่ นะครับมีความละเอียดที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลัง Triple Camera นะครับฟึบพลิกมา โอ้โห ความหนาครับผม ผมว่าใกล้เคียงกับ Mi สิบเอ็ด Ultra นะครับผมตัวของโมดูลกล้องเนี่ย ตัวกล้องหลักครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ เซนเซอร์หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสามสาม นิ้วนะครับ มาพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส นี่เลยตัวนี้เลยนะครับ ทั้งชุดเลนส์ทั้งเซนเซอร์ได้ใหญ่มากๆ มันก็เลยทำให้ต้องตีส่วนของกล้องเอาไว้หนาขนาดนี้เลยทีเดียว จากกล้องหลักมาต่อที่กล้อง Ultra Wide นะครับ ตัวนี้ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เลนส์ freeform นะครับ เพื่อให้สามารถจะถ่ายภาพและขอบไม่บิดเบี้ยวนั่นเอง ส่วนกล้อง telephoto นะครับที่เป็น Periscope Camera ตัวนี้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ โดยเป็นระยะซูมแบบ Optical นะครับที่ ห้า เท่าเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีกล้องหลัก กล้อง Ultra Wide และกล้อง Optical Zoom ห้า เท่านะครับอยู่ด้วยกัน ซึ่งด้วยเซตกล้องตัวนี้นะครับสามารถซูมได้สูงสุดครับที่ ห้าสิบ เท่านะครับเป็นแบบ digital zoom ส่วนฝาหลังที่เงาแบบนี้นะครับผมก็ใช้เป็นเซรามิกนะครับแบบใหม่ที่มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น น้ำหนักหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวสีดำก็มันเงาแบบนี้แหละครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีความเสี่ยงต่อรอยนิ้วมืออย่างมากครับ แค่แตะแตะจับจับนี่ก็ขึ้นเป็นคราบแล้วอะนะครับนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าพูดถึงความพรีเมียมความสวยงามแล้วก็จัดเต็มครับ ได้ใจจริงๆสำหรับดีไซน์รอบตัวเครื่องนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมี ไอ อาร์ Blaster นะครับสำหรับใช้งานเป็นรีโมทอินฟราเรดนะครับร่วมกับแอป Mi Remote นั่นแหละ ตรงนี้ก็เป็นช่องลำโพงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นลำโพงคู่ Stereo Speaker นะครับ ปรับจูนเสียงโดย Harman Kardon ตรงนี้เป็นไมโครโฟนตัวที่สองนะครับ แล้วก็ที่ด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีปุ่ม power พร้อมกับ volume rocker นะครับ ปรับเพิ่มลดเสียง ส่วนด้านล่างตัวเครื่องก็มาพร้อมกับถาดซิมครับ ตัวนี้ใส่ได้สองซิมนะครับผม พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ด้วยตัวของระบบชาร์จไวสุดๆของทางเสี่ยวมี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อันนี้แหละ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาทีนะครับในการเสียบชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ร้อยนะ ไม่ใช่ร้อย ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ นาทีนะครับอ่าถัดจากพอร์ต Type C ไปนะครับ ก็จะเป็นช่องไมโครโฟน แล้วก็ลำโพงอีกหนึ่งตัวนั่นเองครับเป็นไงบ้างครับกับ Xiaomi Mix สี่ ครับผมความสวยงาม คือเห็นกล้องแบบนี้ชอบจะหลงพูด Ultra ออกมาทุกทีเลยนะครับนะดูดิความหนาความนูนนะ สำหรับชุดกล้องหลังนะครับผมว่าหลายๆคนที่สนใจ Mix สี่ เนี่ยก็อยากจะรู้ว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงบ้าง ชุดกล้องเนี่ยเพียงพอสำหรับการถ่ายภาพ ซื้อเป็นเครื่องหลักเลยได้หรือเปล่าครับถ้าเกิดเทียบกับ Mi สิบเอ็ด Ultra เพราะว่าตอนนี้จริงๆมันหายากบ้านเราก็มีขายแบบจำกัดนะครับอาจจะหาทางไปสอยเอา Mix สี่ มาใช้งานกันไหมนะครับเรามาดูจากภาพถ่ายแล้วก็ ยู ไอ กล้องของเจ้า Mix สี่ กันเลยครับว่าออกมาเป็นยังไงบ้าง ผมว่าโดยรวมเนี่ยชุดกล้องหลังก็ทำงานได้ดีนะครับทั้งตัวกล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลจะมีเรื่องของระยะการซูมนี่แหละที่ตัว Optical มันเป็น ห้า เท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงระยะ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นการ crop zoom จากตัวกล้องหลักไป ส่วน Ultra Wide Freeform ก็ทำได้ดีครับเก็บภาพได้กว้างสวยงามครับขอบไม่เบี้ยว แต่จะมีก็เรื่องของโหมดถ่ายภาพกลางคืนของ Xiaomi นะครับที่เหมือนกับว่ายังเก็บแสงได้ไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่คือในโหมด auto ก็เก็บแสงได้ระดับหนึ่งนะครับแต่โหมดที่เป็นกลางคืนหรือว่าการเปิด Night Mode เนี่ยมันควรจะเก็บได้สว่างมากกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะจากที่ลองถ่ายมาเนี่ยก็ยังมีความมืดอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันอันนี้คือถ้าเกิดลองเทียบกับเหล่าบรรดาสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนด้วยกันแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาถึงกล้องเซลฟี่กันบ้างนะครับกับกล้องหน้าของ Mix สี่ ตัวนี้เกือบจะ Ultra อีกแล้วกล้องหน้าของ Mix สี่ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวหน้าจอมันทำมาได้เนียนแหละนะครับซ่อนได้กริบเลยมองไม่เห็นกล้อง แต่พอเปิดกล้องเซลฟี่ใช้งานแล้วปรากฏว่าโอ้โห นึกว่าผมถือโนเกียพวก แปดสามหนึ่งศูนย์ อะไรพวกนี้ เหมือนสมัยซิมเบียนนะครับแบบกล้องหนึ่งล้านพิกเซลหรือว่า สามแสน พิกเซลนะครับ มันมีความมัว ความเบลอนะครับอันนี้ต้องบอกว่าแม้แต่ช่วงเวลากลางวันไปถ่ายแบบแดดจ้าๆในสวนนะครับภาพก็ยังดูเบลออยู่นะครับถึงแม้ว่าตัวของ เอ ไอ เนี่ยโอเคแหละตอนที่เราดูจากหน้าจอมันจะดูมัวมากๆ เอ ไอ ก็จะทำการ render นะครับเพิ่มความคมชัดให้อีกแต่ถึงแม้ว่า เอ ไอ จะช่วยหนักแค่ไหนแล้วนะครับก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีผมว่าความคมชัดมันหายไปเยอะเลยทีเดียวนะครับก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไม Xiaomi ครับออกมาประกาศแต่หลังงานเปิดตัวว่า Mix สี่ อาจจะไม่ใช่กล้องเซลฟี่ที่ดีสำหรับคุณ ถ้าเกิดอยากถ่ายเซลฟี่ไปเลือกรุ่นอื่นจะดีกว่า คือออกตัวมาก่อนเลยว่าถ้าจะซื้อไปเล่นเซลฟี่นะอย่าเลย มันก็เลยแบบเอ้าเอ๊ะ แล้วแบบนี้คือยังไงครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราก็ใช้วิดีโอคอลกันเยอะถูกไหมนะครับแอปต่างๆการประชุมการ meeting เวลาจะประชุมใช้งานกันเนี่ยมันก็ต้องใช้กล้องหน้านี่แหละแต่ถ้าเกิดมันชัดได้แค่นี้นะครับผมว่าเพื่อนๆในห้องเรียนหรือว่าในห้องประชุมในห้อง meeting นะต้องทักมาบอกว่าเฮ้ย เช็ดกล้องหน่อย แต่เช็ดไม่ได้แล้วมันมาแค่นี้มันมัว ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพนะครับสเปคแรงๆแบบนี้เดี๋ยวมาทดสอบเรื่องของ benchmark แล้วก็การเล่นเกมดูสักหน่อยดีกว่านะครับคะแนนชิป แปดแปดแปด plus ของ Xiaomi Mix โฟร์ นะครับส่วนของ Geekbench เนี่ยทำ Single Core ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนน แล้วก็ Multi Core ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คะแนน ส่วน Wildlife นะครับของตัว ทรี ดี Mark นั้นทำไปได้ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนครับโดยมีค่าเฉลี่ย frame rate อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่ศูนย์ นะครับส่วนคะแนนของ AnTuTu นะครับก็ทำไป เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง คะแนนนะครับแบ่งเป็น ซี พี ยู ประมาณ สองแสน จี พี ยู สองแสนสาม หมื่น นะครับ Memory หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน แล้วก็ ยู เอ็กซ์ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ครับนะครับระหว่างที่ benchmark อยู่ตะกี้นี้นะครับมันก็ขึ้นว่าตัวเครื่องนั้นร้อนเกินไปครับ overheat เลยต้องหยุดการ benchmark ไปก่อนนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับว่าถ้าเครื่องร้อนเกินไปแล้วนะครับผมสัญญาณโทรศัพท์ ตัว hotspot แล้วก็ จี พี เอส กับกล้องเนี่ยจะถูกปิดการใช้งานนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับเพราะว่าตัวเครื่องนี่คือตอน benchmark นี่มีอาการร้อนจนแบบ error บอกว่าไปต่อไม่ได้ด้วยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวลองมาเวลกันไปเลยแล้วกันอ่ะจัดเต็ม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากครับ Unreal Engine ภาพอย่างงามใครไม่ได้ลองครับไปลองกันซะนะครับ ช่วงที่ benchmark ไปนะครับผมดูว่าเล่นเกมถ้าเกิดมีความร้อนเกิดขึ้นก็อยู่บริเวณโซนนี้แหละครับมันจะร้อนมากๆนะครับ ช่วงนี้เลยนะครับ นี่ สำหรับใครที่สนใจ Xiaomi Mix สี่ นะครับผมไม่ชัวร์ว่าตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยทาง Xiaomi ประเทศไทยจะเอาเข้ามาวางจำหน่ายหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมมองว่าสีดำก็มีความคลาสสิกสวยดีนะครับแต่ว่าไอตัวของฝาหลังที่รอยนิ้วมือติดง่ายเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าคนอาจจะไม่ชอบกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกสีขาวอาจจะโอเคกว่าเพราะว่าพอเป็นสีขาวแล้วอ่ะมันไม่ค่อยเห็นรอยนิ้วมือซึ่งอันนั้นตัวสีขาวน่าจะตอบโจทย์กว่านะครับคือไม่ได้แปลว่าสีขาวจะไม่มีรอยนิ้วมือติดนะคือติดเหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะมองเห็นได้ยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันซ้อนกับแสงไง แล้วมันก็จะขาวเกลือนกันไปเลยนะครับซึ่งตัวสีดำเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นสีดำเงินแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นเมทัลลิกอ่ะคือเป็นกระจกสะท้อนเห็นหน้าเลยนะครับแบบนี้เลยอ่ะ มันก็เลยทำให้รอยนิ้วมือเห็นได้ชัดก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Xiaomi Mix สี่ นะครับสมาร์ทโฟนตัวคอนเซปต์นะครับที่รอบนี้กลับมาให้แฟนของ Mix Series หายคิดถึงกันก็ลองดูนะครับใครที่เป็นสาวกกันก็ไปลองหาทางจัดกันมาได้นะครับส่วนราคาผมว่าก็เปิดมาค่อนข้างโอเคนะครับประมาณ สองหมื่น กว่าบาทในสเปคเริ่มต้นนะครับแต่เรื่องของกล้องใต้หน้าจอมันไม่จบแค่นี้แน่นอนครับเดี๋ยวจะมีการทดสอบแล้วก็พิสูจน์นะครับว่าทำไม ตัวกล้องซ่อนใต้หน้าจอของ Mix สี่ กับ Samsung มีความแตกต่างกัน มันเกิดจากอะไรกันแน่ ที่ว่ามีการพัฒนาตัวพิกเซลกับตัว panel หน้าจอคนละแบบนั้นมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมกันในคลิปหน้าแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกดได้นะครับ จะได้กลับมาไขปริศนากล้องซ่อนใต้หน้าจอร่วมกันครับสำหรับวันนี้ผมพัฒน์ครับจาก droidsans ก็ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ